สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ เราก็ต้องคาดเข็มขัด ทุกการเดินทางนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดี
เขาคาดก่อนขึ้นรถแล้วค่ะ
<laughs> ก็วันนี้นะครับก็เป็นวันที่สามนะครับ กับการไปทำภารกิจที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เมื่อวานนี้ก็ถ่ายรูปโปสเตอร์ ยังไม่เสร็จเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้น้องเอ่อใส่ชุดร้องเนาะเหลือชุดรำนะครับตามจริงว่ากำหนดจะถ่ายเมื่อวานพอดีน้องมีงานรับเชิญรถแห่หน่วยหนึ่งนะครับ ที่ร้านโจ้รับเป็ดนะครับ โจ้รับเป็ด นะครับ ก็เลยไม่มีเวลานะครับ ก็คุยกันว่าเดี๋ยวนัดกันถ่ายวันนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ จะ เล่น เอ็ม วี ของบอสโจนะครับ เป็นเพลงใหม่ของบอสโจนะครับ แล้วก็มีนางเอก เอ็ม วี ก็คือเอมี่ นะครับ มาสร้างความสีสันสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้กับเพลงของบอสนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ผมได้ฟังเพลง Master ของบอสโจแล้วนะครับโอ้ สุดยอดมากครับทุกคน เป็นเพลงที่แบบว่า ถ้าร้องสดๆนะมัน มันมัน มันใช่อ่ะ มันใช่ทุกๆอย่างนะครับ มันครบทุกเรื่องเลยอ่ะ คืออยากอยากจะถึงวันที่สิบแปดเร็วๆจริงๆนะครับสำหรับเพลงใหม่ของบอสโจนะครับ ฮักสาวคราวแม่นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ติดตามกันแต่ที่สำคัญนะครับก็คือ เพลงของน้องชมพู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ให้ทุกคนเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะครับ แล้วก็ให้ติดติดอะไรก็ได้มาแรงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ค่ายเพลงอินดี้เรคคอร์ดกันด้วยนะครับทุกคน อ่ะวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากจะบอกว่า เออวันเนี้ย นะครับ เรามีนัดถ่ายชุดเพชรกับน้องอุ๋งอิง ซึ่ง ชุดเพชรเนี่ย ของน้องอุ๋งอิงเนี่ย เป็นชุดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ สั่งมาถ้าผมจำไม่ผิดนะ สั่งแม่หน่อยบอกว่าสั่งมาหลายชุดมาก ผมเลยแซวแม่หน่อยไปว่าแม่หน่อยเอาให้ครบทุกสีเลยใช่ไหมเอาเป็นเอาเป็นแบบเซตสายรุ้งใช่ไหมม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเลยใช่ไหม <laughs> แม่หน่อยก็ยิ้มนะครับ แต่ เออผมได้เห็นเนาะเห็นสองชุดแรกนะ ว้าวมากครับทุกคน ว้าวมากชุดสีขาวกับชุดสีน้ำเงิน คือยังไงอะคริสตัลคริสตัลแท้น่ะเวลามันโดนไฟเนาะมันจะสวยงามมาก แล้วก็เขาเรียกว่ากระโปรงข้างหลังใช่ไหม ใช่ไหมกระโปรงข้างหลังใช่ไหม
เขาเรียกไอ้นี่
อะไรซุ่มเหรอ
ไอ้ สุ่ม สุ่มที่เป็นสุ่มย้วยด้านหลังแบบเหมือนชุดลำเพลินอ่ะ
อ่า นะ
นางเอกลำเพลินอ่ะ
ถ้าเป็นลิเกเขาเรียกว่าเออสุ่มกระโปรงสุ่มแต่แต่มันจะปิดหมดทั้งทั้งอ่าทั้งขา
ใช่แต่ลิเกมันจะเป็นสุ่มเต็มตัวไง
เออ
อันนี้มันจะเป็นสุ่มหาง
สุ่มหางนะครับ เป็นกระโปรงหางอ่ะเออเป็นริ้วสวยงามมากนะฮะซึ่งซึ่งอยากเมื่อวานนี้ทุกคนถ้าติดตามคลิปเนาะก็คงจะเห็นของผมแล้วแหละ ตอนในคลิปเตรียมความพร้อมถ่ายโปสเตอร์อุ๋งอิ๋งนะครับ ก็มีเอาชุดมาโชว์กันแล้วนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียว แม่หน่อยบอกว่า โอ้แม่หน่อยลงทุนไปหลายหลายหลายบาทอะเออหลักแสนเลยอะเออนั่นแหละครับทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ว่าถ่ายโปสเตอร์ชุดเพชรวันเนี้ย อืม จะเป็นแบบไหนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับกับทุกการไลฟ์สดนะครับ เอ่ออย่างนี้นะฮะก็คือตอนเนี้ยนะครับ ผมดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับก็ที่ได้รับมอบหมายก็คือได้ไปรับเป็นแอดมิน อุ๋งอิ๋งเพจจริงเพจเดียวนะครับ แล้วก็ดูแลเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มาดูแลน้องอาทีมงานป่าช่วยพาม่วนนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะทำงานกับป่าช่วยพาม่วนเยอะมากเลยเนาะ <laughs> เยอะก็คือเนาะก็ก็ เอฟ ซี ถ้าใคร รุ่นรุ่นเก่าๆอ่าไม่ได้รุ่น ไม่ได้ว่าอายุเก่านะ รุ่นเก่าๆที่ติดตามสาวน้อยมาหลายปีแล้วนะครับ จะรู้ว่า ป่าช่วยกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย คือเป็นคู่บุญใช่ไหม
หมอลำคู่บุญครับ
หมอลำคู่บุญกันมานานนะครับ เพราะว่าป่าช่วยพาม่วนก็นำสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่กรุงเทพ
ใช่
เนาะจนทำให้พี่น้อง ชาวกรุงเทพเนี่ยก็คือประทับใจได้รู้จักแล้วก็ประทับใจทุกๆการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ได้รู้จัก
นี่แหละฮะก็คือเป็นหมอลำคู่บุญกับป่าช่วยพาม่วนนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือบอสโจก็ได้แนะนำผมให้รู้จักกับน้องๆทีมงานป่าช่วยเป็นทายาทรุ่นสองนะครับ ก็ได้พูดคุยกันก็ถูกชะตากันแล้วเนาะ นะถ้าไม่ถูกชะตากันก็ไม่ได้มาทำงานถึงทุกวันเนี้ยนะครับก็ มาช่วยดูแลเรื่องโซเชียลแนะนำการทำงานแล้วก็ทำคลิปทำโปสเตอร์ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่หลักการเดียวกันก็คือว่าเราเป็นหมอลำคู่บุญนะครับ กับผู้จัดป่าช่วยพาม่วนกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละครับ ที่มาที่ไปของดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดฤดูกาลวันที่ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามกันยายนนี้นะครับ ที่สนามกีฬาเพชรบ้านแพงก็อยากให้ทุกคนเข้ามานะครับ ก็ถ้าใครมาไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะชาร์จพี่จะชาร์จแบตก่อน ถ้าใครมาไม่ได้นะครับ ก็สามารถเอ่อ ตอนนี้แหละพี่จะชาร์จแบต
อ่ะ
<laughs>
พี่ว่าจะวนไปกินข้าวเลย
พี่จะชาร์จแบตก่อนแป๊บนึง
อ้าวไม่เสียบที่นี่เหรอ
ใช่เสียบที่ไหนอะ
แบตอะไร
แบตกล้อง
อ๋อนึกว่าแบตโทรศัพท์
เออเดี๋ยวขอชาร์จแบตก่อน อุ้ย จอดน้ำมันเป็นน้ำ
เอ้า
อ่ะวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ กันยายนนะครับ ก็เปิดทำการแสดงที่เพชรบ้านแพงเนี่ย ข้างหน้าผมนะครับ ก็จะเป็นโดมเนาะโดม แล้วก็เป็นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นไงบ้างเห็นเห็นละ spoil ดิ
อุ้ยยิ่งใหญ่มากบอกเลยว่าเวทีใหญ่มากใหญ่ใหญ่กว่าปีที่แล้วนะขนาดปกติก็ใหญ่อยู่แล้วก็ใหญ่กว่าปีที่แล้วนะ
อ่ะ นี่อันนี้ยังไม่เสร็จเนาะ
ใช่ยังไม่เสร็จฉากก็ฉากก็ดูใหญ่ด้วยอันนี้
เป็นไง
spoil นิดเดียวพอ
ไม่อยาก spoil ก็คือเห็นแล้วว้าวอ่ะว้าวเลยอ่ะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่โจปล่อยแค่นั้นแหละอะ
เอออันเอาขยับของเลย
ดีค่ะ
นี่ครับ มาพอดีผมมารับ
นั่งรอก่อนเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ไปใช้
พอดีมารับแฟนกินข้าวนะครับ
อืม
นี่นี่แฟนกินข้าวที่รักกินกินอะไรยังไง
กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
นี่คือมาจากกล้อง
กินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมไอ้ที่ยังไม่ลงนี่ไม่ใช่เลยนะ ให้มันรอเวลา เปิดข้างหลังให้พี่หน่อย เปิดข้างหลัง เนี่ยพยายามเวลาผมถ่ายคลิปนะ ผมก็พยายามหลบหลบนะครับ ไม่อยากให้ทุกคน ได้เห็นเวที เพราะว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนไม่ตื่นเต้นกันเนาะแต่ได้บอกว่า เออ ยิ่งใหญ่มากนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ป๋าช่วยพาม่วนนะครับ ก็มีคอนเสิร์ต เอ่อเปิดฤดูกาลที่กรุงเทพเนาะ เอ่อสาวน้อยเพชรบ้านแพง on tour กรุงเทพครั้งที่หนึ่งนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดเอ้ยยี่สิบแปดนะครับ ก็สามารถติดตาม เพจสาวเอ้ยเพจป๋าช่วยพาม่วนนะว่าสาวน้อยจะไปทำการแสดงที่ไหนบ้างนะครับยี่สิบแปด เอ่อยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งสองห้าวันเนาะโอ้มีแต่สนามใหญ่ๆเลยนะครับ ไปติดตามได้ที่เพจป๋าช่วยพาม่วนนะครับ ทุกคน โอเค เดี๋ยวผม จะไป ชาร์จแบตก่อนนะฮะ <laughs> พอดีลืมชาร์จแบตกล้อง แล้วก็วันนี้อย่าลืมนะครับ ติดตามไลฟ์สดนะครับ เพจป๋าช่วยพาม่วนนะครับเอ่อเกี่ยวกับ ถ่ายโปสเตอร์ชุดเพชรของน้องอุ๋งอิ๋งนะฮะฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับ สวัสดีครับ